ไฮไลท์บันเทิงเวิร์กพอยต์ สวัสดีค่ะคุณผู้ดู พบกับสีในไฮไลท์บันเทิงเวิร์กพอยต์นาทีนี้ไม่พูดถึงคงไม่ได้แล้วกระมัง กับรายการกระชากหน้ากากเหล่าซุปตาใน Mask Singer สิบสอง เมื่อคืนนี้ต้องยกนิ้วโป้งให้กับกรรมการ Dream Team ที่กระชากหน้ากากได้สำเร็จ วันนี้พี่สีจะพาไปบุกกองรายการ Mask Singer สิบสอง พี่สีจะพาไปโยนไม้แฮ่ยื่นไม้ดีกว่าเนอะ <laughs> พี่สีอยากรู้แล้วอะค่ะ อะไรยังไงอะนะไปพูดคุยกันเลย สวัสดีค่ะพี่นาย ครั้งแรกกับการเป็นหน้ากากเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างอะคะคุณพี่
พอรายการติดต่อไปก็ตกใจครับคิดว่าเขาพูดเล่น คิดว่าเขาให้มาเป็น คอมเมนต์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาบอกให้มาเป็นหน้ากากเลยก็ก็ตกใจอยู่ ตกใจอยู่ในภายใต้ความดีใจอยู่
พี่นายคิดไหมคะ ว่ากรรมการจะจับเสียงพี่นายได้
กลัวกรรมการจับได้ไหมก็คุยกับทีมงานอยู่ว่าเสียงผมถ้าพูดเนี่ยมันจำได้นะแล้วก็บางคนเนี่ยถ้าผมร้องเพลงเนี่ยเขาก็จำเสียงผมได้ถามว่าเสียดายไหมสำหรับผมผมผมไม่ไม่ได้เสียดายก็ดีใจมากกว่าว่า สิ่งที่กลัวอีกเรื่องนึงก็คือกลัวคนไม่รู้จักผมว่าผมเป็นใครแต่เปิดมาก็ ดีใจครับดีใจถึงแม้ว่ามันจะเป็นแบบรอบเดียวรู้เรื่องเลยอะไรเงี้ยแต่อย่างน้อยก็ ดีใจที่ทุกคนก็นึกถึงเราแล้วก็ดีใจที่ได้มาเวทีที่ที่ผมเชื่อว่าศิลปินหลายๆท่านก็อยากมาเหมือนกัน
โอ้ยเอ็นดูไม่ไหว ใครจะไม่รู้จักพี่นายได้ล่ะคะ พี่สีขอชื่นชมเลยนะคะพี่นายค่ะ ขอชกไม้ไปหาอีกหน้ากากสักหน่อย มันหลอกยากมากเลยใช่ไหมคะ พี่เอ๊ะเป็นยังไงบ้างคะกับการกลับมาครั้งนี้
คิดถึงทุกคนคิดถึงกรรมการคิดถึงคุณกันกันตถาวรนะคิดถึงทีมงานทุกคนด้วย เรียกว่า Workpoint เป็น ที่ชุบชีวิตผมอีกที่หนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณทีมงานที่ยังคิดถึงกันนึกถึงกันนะครับ
พี่เอ๊ะแอบกลัวไหมอะคะ ว่าแบบคนจะจำเสียงได้ไรเงี้ย
ตอนรายการติดต่อไปรู้สึกรู้ตอนแรกรู้สึกนะพี่ผมไม่รู้จะร้องอะไรแล้ว <laughs> คนน่าจะจำผมได้หมดแล้วอะเออแต่แกบอกเฮ้ยมาเถอะทุกคนคิดคิดถึงซีซั่นหนึ่งแล้วมันผ่านมา สองสาม ปีแล้วเนาะที่รายการไม่ได้กลับมาเลยนะครับ แล้วจริงๆก็ผมอ่ะจะมาบ่อยมาโปรเจกต์ A มา The Mirror บ้างนะครับ แต่ก็หลังๆก็หายไปนานนะฮะยังไงก็กลับมาให้ทุกคนหายคิดถึงกับ The Masked Singer ซีซั่นแรกนะครับ
แอบเสียดายไหมอะคะ อดได้ไปต่อรอบต่อไปเลยอะ
ไม่ได้เสียดายครับ แค่กลับมาให้ทุกคนหายคิดถึง แล้วก็ให้ผมหายคิดถึงทุกคนด้วยครับ ฝาก Masked Singer สิบสอง นะครับ ที่ช่อง Workpoint ยี่สิบสาม ทุกวันพุธ สองทุ่มห้านาที เจอกันวัยรุ่น